นี่มันพอจะเห็นได้แล้วว่า ไสยศาสตร์นั่นน่ะคือความไม่มีเหตุผล คือความไม่ยอมใช้เหตุผล ไอ้เรื่องเหตุผลนี่มีหลักที่เขาพูดไว้ดีมากนะว่า ไม่ยอมใช้เหตุผล ครับ ไม่อาจจะใช้เหตุผลคือไม่มีเหตุผลที่จะใช้ แล้วพวกหนึ่งไม่กล้าใช้เหตุผล ในคนพวกที่หนึ่งมันไม่ใช้เหตุผลไม่เห็นแก่เหตุผลไม่ยอมไม่ใช้เหตุผล ไม่เชื่อเหตุผล นี่เรียกว่าไม่ใช้เหตุผล ไอ้พวกบ้าบินพวกดันทุลังพวกบ้าบินพวกนี้จะไม่ใช้เหตุผล คือจะไม่เคารพเหตุผลจะไม่ใช้เหตุผลพวกบ้าบิน แล้วพวกหนึ่งมันไม่อาจนะไม่อาจใช้เหตุผล คือคนโง่ ไอ้คนโง่เหลือประมาณไอ้งมงายเหลือประมาณมันไม่อาจจะใช้เหตุผลไม่อาจจะมีเหตุผลมาใช้ ทีนี้พวกหนึ่งอ่ะพวกที่สามมันไม่กล้าใช้เหตุผลมันกลัว มันเป็นพวกทาสเป็นพวกทาส ต่ำสุดที่นายเขาจะไม่ยอมให้ใช้เหตุผลอะไรเลย พวกทาสเหล่านั้นไม่กล้าเอ่ยปากเพื่อจะใช้เหตุผลมันกลัวเขาเรียกว่ามันไม่กล้าใช้เหตุผล พวกที่หนึ่งมันไม่ยอมใช้เหตุผล พวกที่สองมันไม่อาจจะใช้เหตุผล แล้วพวกที่สามมันไม่กล้าจะใช้เหตุผล ใช้ไม่ได้งั้นเลย มันเป็นอยู่ในฝ่ายปัญญาอ่อนหรือไสยศาสตร์ไปเสียหมดนะ นั้นเราจง มีเหตุผล และใช้เหตุผลให้ถูก ต้องกับเรื่องกับราว แล้วไสยศาสตร์จะไม่มีที่อาศัย ถ้ามีการใช้เหตุผลอย่างครบถ้วนพอดีถูกต้องและไสยศาสตร์จะไม่มีเนื้อที่สำหรับอาศัย จงเป็นคนใช้เหตุผลจงเป็นคนมีเหตุผลที่จะใช้และเป็นคนที่กล้าที่จะใช้มันเนี่ยจะกำจัดไสยศาสตร์ออกไปได้ เดี๋ยวนี้เราไม่กล้าใช้เหตุผลเพราะเรากลัวเขาก็มีนะ หรือว่าเราไม่มีเหตุผลจะใช้ก็มี หรือว่าเราจะดันทุลังไม่ยอมใช้เหตุผลมันก็มีเหมือนกัน ถ้าอย่างนี้จะตกเป็นปัญญาอ่อน ไม่แง่ใดก็แง่หนึ่ง เป็นทาสของไสยศาสตร์ ซึ่งไม่มีการใช้เหตุผลแล้วก็งมงายเต็มที่ ปัญญาไม่มีหน้าไม่มีโอกาสจะทำงานมันเหลือแต่ศรัทธาศรัทธาก้มหน้าก้มตาหลับตา ศรัทธาไปอย่างเดียว มันก็เป็นไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์ตั้งรากฐานอยู่บนศรัทธาที่งมงายไม่มีเหตุผล พุทธศาสตร์ตั้งรากฐานอยู่บนปัญญาที่ถูกต้อง ถ้าว่าถูกต้องนี้ขอสงวนความหมายว่ามันดับทุกข์ได้ ถ้ามันดับทุกข์ไม่ได้อย่าเอามาเป็นความถูกต้อง ถ้าใครบอกว่าถูกต้องถูกต้องอย่าเพ้อเชื่อ ให้มันดับทุกข์ให้ดูก่อน จึงจะมันถูกต้องแล้วก็จะยอมรับเอา นี่จึงจะเป็นพุทธศาสตร์ มันอย่าสอนให้มีศาสนาอย่างไสยศาสตร์ถ้าเราสอนให้มีธรรมะแต่ว่าสอนอย่างเป็นของไม่มีเหตุผล ไม่ต้องมีความจริงที่ประจักษ์สอนให้เชื่ออย่างงมงายและสอนให้มีศาสนานั่นก็เป็นไสยศาสตร์ไปทันที แม้แต่ให้เชื่อพระพุทธให้เชื่อพระธรรมให้เชื่อพระสงฆ์เนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นไสยศาสตร์เต็มได้ 100% ถ้าสอนให้เขาเชื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือการพิสูจน์เหนืออะไรอย่างที่สอนให้ลูกทารกเพิ่งเกิด ให้เขาเชื่อนั้นเป็นไสยศาสตร์นะ สอนให้เชื่อพระพุทธสอนให้เชื่อพระธรรมสอนให้เชื่อพระสงฆ์ก็ยังเป็นไสยศาสตร์อยู่นั่นแหละ ถ้ามันสอนกันอย่างหลับตาแล้วมันรับออกไปอย่างหลับตา พระพุทธะแปลว่าตื่นนอนคือไม่หลับตาไสยะแปลว่าหลับอยู่ ถ้ายังหลับอยู่ก็เป็นไสยศาสตร์แม้จะมาเกี่ยวข้องกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ถ้าตายังหลับอยู่มันก็เป็นไสยศาสตร์ เพราะฉะนั้นที่หน้าพระพุทธรูปในโบสถ์นั่นแหละมันเต็มไปด้วยไสยศาสตร์ ขอสงวนไว้พูดเพียงเท่านี้อย่าไประบุที่ไหนที่ไหนมันจะกระทบกระเทือน ว่าจงมีเหตุผลพอที่จะ ปฏิบัติ หน้าที่ ในการถือศาสนารับถือศาสนาปฏิบัติ พระศาสนารับผลของศาสนา ให้มันเคียงคู่กันไปกับปัญญา ที่แท้จริงก็จะเป็นพุทธศาสนา คือศาสนาแห่งการลืมตาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่มีทางที่จะเป็น ไสยศาสตร์ เพราะฉะนั้น ขอให้ช่วยกำหนดจดจำเอาไปว่าไป ชำระชะล้างกันเสียใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะไปสอนเด็กๆทารกของเราเป็นคำแรกเป็นข้อแรกเป็นครั้งแรก ให้ไหว้พระให้นับถือพระพุทธเจ้าให้นับถือศาสนา จุดตั้งต้นนั่นขอให้ทำให้ถูกต้องอย่าให้เป็นไสยศาสตร์ ลงราก อย่าให้งมงายลงรากที่สอนเด็กๆให้เริ่มถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เริ่มไหว้พระ ให้เริ่มรู้จักวัดวาอาราม อย่ามีความศักดิ์สิทธิ์งมงายเข้าไปมันจะเป็นไสยศาสตร์ แต่ถ้าถือว่าไสยศาสตร์เป็นยังของดีกว่าไม่มีก็ได้ ให้เด็กๆถือไสยศาสตร์ไปก่อนเพราะว่าดีกว่าที่จะไม่มีอะไรเสียเลยมันก็ได้ แต่มาคิดว่าถ้าสอนเป็นพุทธศาสตร์ไปเสียแต่ทีแรกจะดีกว่านะ จะไม่ลำบากยุ่งยากในการที่จะต้องมาแก้ไขกันทีหลัง นั้นวางรากฐานชั้นแรกให้ถูกต้อง แม้แต่จะสอนเด็ก ทารกให้ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตตัวนี้ก็อธิบายให้เข้าใจนะว่ามันคืออะไรนะมิฉะนั้นจะเป็นไสยศาสตร์นะ ตั้งแต่สอนลูกทารกให้ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวามันจะเป็นไสยศาสตร์ไปได้นะ ต้องบอกให้เขาเข้าใจก่อนว่ามันหมายความว่าอะไร ให้เขาว่านะโมตัสสะภะคะวะโตด้วยความรู้สึกที่ถูกต้องจึงจะเป็นพุทธศาสตร์ มันคงจะได้ทำผิดเรื่องนี้กันมามากแล้วแหละทุกคนมั้ง สอนเด็กๆให้ว่านะโมตัสสะโดยที่ไม่ให้มันงมงายนะมันก็เป็นลงรากให้ไสยศาสตร์นะ ในที่สุดก็ต้องแก้ตัวดีดีดีกว่าที่ไม่มีอะไรเสียเลย ให้ลูกเด็กๆมีนะโมอย่างไสยศาสตร์บ้างก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเสียเลยมาคิดว่าไม่ จะไม่คุ้มค่านะ สอนให้เขารู้เข้าใจอย่างถูกต้อง แม้แต่ว่าจะใส่บาตรให้ลูกเด็กๆใส่บาตรเนี่ยให้มันอย่าให้เป็นไสยศาสตร์อย่าให้มันหวังเพื่อว่ามันจะดีจะสวยจะรวยจะได้บุญ บางคนมาทำบุญที่นี่ขอไป ทำบุญที่นี่ ยกซอง ขึ้นประจบเหนือหัวหลับตาอยู่ตั้ง10 นาทีก็มีนะ คนที่มาทำบุญเนี่ยเอาซองประจบยกขึ้นเหนือหัวหลับตาว่าอะไรก็ไม่รู้ตั้ง10 นาทีก็มีนะ สงจักจะสงสัยแล้ว ว่ามันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่เขาว่านั่นนะมันจะเป็นไสยศาสตร์เกินไปก็ได้ นั่นรู้แต่ก่อนอย่างแจ่มแจ้งว่าทำบุญคืออะไรทำคือยังไงอย่างนั้นแล้วก็ทำจะต้องอธิษฐานอะไรกันนานตั้ง10 นาที ซึ่งมันจะมีไสยศาสตร์เจือ มากเกินไป ทุกอย่างที่เขาทำกันอยู่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีมันเป็นไสยศาสตร์ชนิดที่ดีกว่าไม่ทำอยู่เป็นส่วนมาก แต่มันแก้ไขได้มันปรับปรุงได้อธิบายได้ ว่าพระเขาทำพิธีอะไรกันสวดบ้านสวดพานยักษ์สวด เมืองสวด คุ้มครองเนี่ยต้องให้มีเหตุผลนะ ต้องอธิบายได้นะไม่นั้นจะเป็นไสยศาสตร์ที่น่าสงสาร